สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ Pa-Ma Turn Pro EP นี้อยู่กับคุณแพท
ค่ะ
นะคะจำได้ไหมแพทวง Klear ใช่ไหมโอเคค่ะ
เพชรวงเคลียร์ค่ะ
กับลูกสาวน้องเลอา
ค่ะน้องเลอาค่ะ
อายุเท่าไหร่ละคะ
7 เดือนค่ะ
7 เดือน
เดือนเต็ม
เดือนเต็ม
EP นี้พี่ตั้งใจจะทำเรื่องในขวบปีแรกมีเรื่องอะไรที่พ่อแม่ต้องรู้บ้าง
โอ
เรายาว7ตั้งแต่ขวบแรกเลยนะคะ
้
ทีนี้หลาย ๆ ครั้งที่เราเลี้ยงลูกยังโชคดีที่คุณแพทแบบเลี้ยงพอมีลูกแล้วเราหาข้อมูลใช่ไหม
ค่ะ
ทำไมถึงหาล่ะ
เพราะว่ามันไม่มีความรู้เลยอ๋อใช่ค่ะเพราะมีหนูเป็นครั้งแรกในลูกแล้วก็รู้สึกว่าคือทั้งสองคนเป็นสองคนที่แบบถ้าไม่มีข้อมูลจะไม่มั่นใจเราจะกลัว
ใช่ใช่ เป็น เด็กเนิร์ด
เด็กเนิร์ดค่ะ
มันจะมีสองแบบไง
เป็นเด็กเนิร์ดค่ะ
มันจะมีพ่อแม่ที่คลอดออกมาแล้วก็เลี้ยงไป
อืม
กินอยู่หลับนอนเลี้ยงไปแล้ว
คือเรา ค่ะ
ก็มีปัญหาก็ค่อยว่ากันไง
อ๋อค่ะ
แต่ของเราก็คือเนิร์ดอยากรู้ข้อมูล
คือแพทย์ส่วนตัวเป็นคนที่รู้ว่าตัวเองจะกลัวถ้าไม่รู้เหมือนกับถ้าไม่มีข้อมูลอยู่ในมือจะกลัว
โอเค
แต่ว่าก็เป็นพวกแบบหาข้อมูลเยอะๆแล้วสุดท้ายพอทำจริงๆอ่ะแพทก็ใช้ gut feeling ตัดสินใจ
โอเค แต่ทีนี้ข้อมูลมันเยอะมากเลยเนาะ
อ่า ใช่
มันมีหลายศาสตร์มาก มีเยอะมาก พี่ก็ไม่ได้บอกว่าของพี่ดีนะ แต่เดี๋ยวลองฟังดูก่อน ทุกอย่างมันจะมีหลักการและเหตุผล
อืม
ว่า เอ๊ะทำไม ทำไม ทำไม อย่างเงี้ย เราต้องคิดก่อน เวลาเราจะทำอะไรกับลูกเนี่ย มันเป็นเรื่องของโอกาส เวลา
อืม
ทุกอย่างมันกระทบเด็กหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเลือกที่จะทำอะไร เราอย่าใช้ความเชื่อ
อืม อืม
เราต้องใช้ความรู้นำแล้วก็ตรรกะนำ
อืม
ถ้าเขาบอกเราว่าต้องทำอย่างนี้ เราต้องถามเขาว่าเพราะอะไร
อืม
เขาต้องบอกเราได้ว่าเพราะอะไรล่ะ
อืม
ทีนี้พี่จะบอกว่าขวบแรกเนี่ยพ่อแม่ส่วนใหญ่ก็จะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมาก
อืม
เพราะว่าในสมองเขาอะมีเซลล์ประสาทอยู่เยอะมาก ใช่ค่ะ เซลล์ประสาทของลูกอะค่ะมันเยอะแล้วมันกระจายมันไม่เชื่อมกันนะ
อืม อืม
ถ้าเราคิดเราก็เหมือนว่าในพื้นที่ของสมองอะเขาจะมีบ้านเซเว่นโรงเรียน
อืม
ตัวเซลล์ประสาทเนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็นถนน แต่ไอ้ถนนของเด็กเนี่ยมันเป็นเส้นบางๆดินลูกรังยังไม่สามารถรับส่งข้อมูลได้ดี
อืม อา อืม อ๋อ
สิ่งที่พ่อแม่ไม่รู้ก็คือจริงๆแล้วมันทำงานได้เยอะมากในขวบแรก ไอ้เราก็ไม่รู้เราก็กินอยู่หลับนอน
อืมอืม
บันเทิงแต่เราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะแล้วจริงๆมันมีเรื่องสำคัญอะไรที่เราต้องทำบ้าง
ค่ะอาจารย์
อันแรกเลยในช่วงขวบปีแรกสิ่งสำคัญก็คือเราต้องเข้าใจเรื่องพัฒนาการก่อน พัฒนาการก็คือการสะท้อนของสมองทั้งหมด
อืม
ว่ากระบวนการเรียนรู้ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นในสมองของเด็กอะค่ะในขวบแรกเนี่ยถ้าพัฒนาการมีความล่าช้าขวบ2 3 4ล่าช้าหมดเลย
อืม
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการต้องเชื่อมเซลล์ประสาททั้งหมด
เหมือนติดกระดุมเม็ดแรกเนาะ
ใช่ให้เป็นระบบที่สุดแล้วบางคนก็รอไงรอแล้วผลประกอบการมันจะไปโชว์ตอนเข้าโรงเรียน
อืม อื
พอจะต้องเข้าโรงเรียนแล้วอ้าวลูกเราไม่พร้อมอ้าวลูกเราทำไม่ได้อ้าว
อ่า
อ๋อ
ลูกเราเริ่มช้ากว่าเพื่อน
อืม
เริ่มลูกเราเริ่มไม่มีความสุข
อืม
อ๋อค่ะ
สุดท้ายแล้วอ่ะผลก็ไปอยู่ที่ลูกเรา
เออ
ทีนี้พอพัฒนาการเราจะพูดขวบแรกเนี่ยสิ่งสำคัญเลยกล้ามเนื้อมัดใหญ่และกล้ามเนื้อมัดเล็ก
อืม
อืม
กล้ามเนื้อมัดใหญ่ก็คือเนี่ย
ไหนลูก
ตั้งแต่ตัวเขาตั้งแต่คอลงไปถึง
อื
ด้านหน้า
อืม
ม
สะโพกด้านหน้าคอลงไปถึงด้านหลังสีข้างท่อนแขนท่อนขาทั้งหมด
อา อืมดึงดึง
โอ
นั่นแปลว่ากล้าม้เนื้อมัดใหญ่ตรงนี้ทำงานก่อนเลย
ครับ
ถ้าสังเกตอ่ะเขาจะขยับร่างกายของเขาส่วนนี้ได้ดี
อืม
ค่ะ
จากนั้นพอกล้ามเนื้อมัดใหญ่ดีเขาดึงมือมาประกบกันได้เมื่อไหร่เขาเอานิ้วใส่ปาก
อ๋
ค่ะ
ช่วงนี้เขาจะเล่นนิ้วก็แปลว่ามันไหลไปที่กล้ามเนื้อมัดเล็ก
อ
อืม
ซึ่งกล้ามเนื้อมัดเล็กมันก็จะมีนิ้วรอบปากและรอบตาค่ะเพราะฉะนั้น
อ๋อ อ๋อ อืม
ไอ้กล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็กอ่ะมันเป็นส่วนสำคัญในการสนับสนุน
ฮะ
self-esteem ของเด็ก
อ่า
อืม
ทีนี้พอเรารู้
โอ้ดีเลยเนาะมีความรู้
เราก็จะมาดูความแน่นสิว่าแน่นไหมไหนขอจับหน่อยแน่นไหม
อ่าได้เลยครับ
ตอนนี้คลานได้ยัง
คืบค่ะคืบดึ๊บดึ๊บดึ๊บ
ค่ะ อย่างเงี้ยยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ถ้าจับดูมันจะมีความ
อ๋อใช่ๆเขา
อ่
นุ่มๆ
นิ่ม
พลิกคว่ำพลิกหงายได้เก่งไหมคะ
า
ค่อนข้างเก่งนะคะ
ไหนพี่ขออนุญาตเทส
ถ้าพลิกคว่ำนี่คือเก่งมากแต่พลิกหงายนี่ไม่ค่อยชอบครับ
ไปเลย
ฟู
นี่ ทีนี้หงายนะคะทีนี้หงาย
ครับ
ช่วยทำนี้ ว้า
อุ๊ย
ตกใจตกใจ
ว
<laughs> ได้ลูกเด
ว้าวไปโอ้โห
ว้าว
เก่งมากเวลาเราจะให้เขาหงายมันจะติดไงที่เขาไม่ชอบเพราะว่ามันติดไปเลยไปเลยมันติดเขาก็เลยจะไม่ค่อยชอบทำ
อ่า ได้เอามาเดี๋ยวไปอ๋อมันติด
มานี่มา
มันติดเขา
แขนเงี้ยนะครับ
แขนมันติดเขาก็เลยจะไม่ชอบทำที่พี่บอกว่ามันต้องไปใส่รหัสปลดล็อกแล้วมันจะพุ่ง
อ๋อ อ่
อ๋อ
ทีนี้วิธีการเราก็จะช่วยเขาเวลาจะหงายว่าจะทำนี้
า
ไปเลยไปเลยอย่างนี้
<laughs> วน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 
อุ๊ย
โอ้ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้อง
สุดยอด เก่งมาก
หนึ่งสองสามอาจารย์โอ้
เฮ้
ย
และทีนี้ทุกๆการตอบสนองเวลามีปัญหาพวกนี้สำคัญมาก
ย ตกใจตกใจเล็กน้อย ครับ
เฮ้ย
เวลาเขามีปัญหาถูกไหมเขากลัวเขามีปัญหาเขารู้สึกละ
อืม
response ของเราทั้งคู่สำคัญกับลูกมากมันละเอียดมากเลยนะการเลี้ยงลูกอะ
อืม อ่า อ่า
เวลาเขาเจอปัญหาเราจะต้องอยู่ร่วมกับปัญหาของ
แล้วพูด
ใช่
ต้องทำยังไงคะ
ลูก ยอมรับว่ามันคือปัญหา
อืม
อืม
ไม่ใช่บอกลูกว่าไม่เป็นไร
อา
ไม่ใช่บอกลูกว่าอย่าร้อง
อืม
อา
หนูร้องได้เลยหนูกลัวหนู
อ๋อ
ตกใจใช่ไหมลูกเออ
ร้องได้ หนูตกใจใช่ไหมแต่
อ๋อ
ตกใจเนาะ
สิ่งสำคัญคือเราอย่าไปตกใจด้วย
หายแล้วนี่
อ่า
เราทำให้มันดูปกติ
โอ้
แต่เราใส่ใจอ่ะเพราะว่าเขากำลังเดือดร้อนอยู่แต่ถ้าเราแบบตกใจด้วยเขาก็ยิ่งกลัว
ต้องฝึกแล้วเนี่ย ครับ
วิธีการจะทำให้สมองสองซีกนะคะทำงานทีนี้ฝั่งซ้ายกับขวาเนี่ย
หงุดหงิดแล้วเหรอคะ
จ้า
ด้านไหนน้อยด้านไหนน้อยซ้ายน้อยใช่ไหมคะ
ซ้ายน้อย
เราก็จะยกขึ้น
อุ๊ย
เก่ง
อุ๊ย
โอ
มากเลย
อุ๊ยอุ๊ย
้
สนุกเดี๋ยวลูกจ๋า
สุดยอด สุด
อุ๊
ย
อุ๊จ๋า
อ๋
อด
สุดยอด
อ
เก่งที่สุดเราก็จะไปโฟกัสข้างที่เคลื่อนได้
เก่งมาก
อ๋อ
น้อย
อา
ครับ
ใช้มันมากขึ้น
โอเค
ทีนี้ขวบแรกอะค่ะเราก็ต้องรู้ว่าไม่ชอบก็ร้องไห้เป็นเรื่องปกติ แต่ตอนนี้ไม่มีใครทำร้ายเลยแต่
อืม อืม
อา
กำลังทำในสิ่งที่จำเป็นต้องทำ
อ๋อ
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะ
เออเป็นสิ่งที่ดีนะ อ่าแล้วกระวางมันก็จะจ่อยให้ลูก
อีแม่คือจะแบบนี่ก็จะอุ้มแล้ว
โอเค
แม่จะอุ้มแล้ว
อ๋อต้องมาแบบว่าขยับ
นี่ไง
แม่จะอุ้มแล้ว
แขน
อ่ะไม่เป็นไรสักหน่อย
แม่จะอุ้มแล้ว จัดการเลย
แม่จะคว้าตลอดเลยค่ะ
จัดการเลยค่ะแม่จะอุ้มแล้วพี่ก็จัดการปุ๊บ
อุ๊ย
ทีนี้ปัญหาของเขาคือคืบเนาะ
ค่ะ
สิ่งที่เราต้องการก็คือให้เขายกตัวเวลาเราจะทำให้เด็ก
อ๋อเอาขึ้นมาวางบนขา
ยกตัวเราจะวางบนนี้
อ๋อ
เพื่อให้ พัฒนาการมันไหลมาที่ก้น
ครับ
ตอนนี้ยกตัวไม่ได้เนื่องจากมันไม่มาที่ก้น
อ่ะก้นยังไม่มาอ่า
มันก็จะเคลื่อนได้แค่ส่วนนี้
อ่า
อ่า
แล้วก็คานศอกเมื่อกี้
อ่ายืดยืด
อ่าใช่
ไม่ยกตัว
ยืด
เป็นคืบอยู่เนาะ
ทีนี้เราจะทำให้ยกตัวเราต้องจับไว้อย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
15 นาที
อ๋อ
ค้างไว้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ร้องตายเลยมองอาจารย์ค่ะ
<laughs> เอออ่าไว้
มองหน้าแม่มองหน้าแม่
15
เอา
อยู่อย่างเงี้ย
นาทีเหรอลูก
ของเล่นล่อได้ไหมคะ
ได้
พี่หนีมา
เฮ้ย
ถ้าจังหวะนี้ถ้าเราอยู่ที่บ้านนะแม่ก็เล่นดนตรีไป
อ๋อ
คุณพ่อก็
จับ
โอ
ทำ
ไป
เค
จับอย่างนี้นะคะ
อะไรนี่นะอ่ะ
แล้วก็อย่างนี้ทำไม 15 นาทีมันเป็นช่วงเวลา
หนีเล่น
ที่สั้นที่สุดแต่มีประสิทธิภาพในการที่
ว้าว15 นาทีเอง
เหมือนพี่บอกว่าเซเว่นบ้านใช่ไหม
นานนะพี่สำหรับเด็กอ่ะ
อืม
ค่ะ
มันทำให้เซลล์ประสาทมันส่งไปส่งมาส่งไปส่งมาแล้วเกิดร่องเกิดขึ้น
อ๋อ
ว้า
โ
แล้วจำ
ว
อเค
position จำเกิดทักษะจำท่าทางได้
Brown bear, brown bear, what do you see? Brown bear, brown
อันนี้เป็นท่าที่จะบังคับให้การได้ใช้ตัวเองยกเหมือนเราเข้ายิมอ่ะ
อ่า
I see a red bird looking at
ไม่ ชอบเนาะ
มันเมื่อยใช่ไหมลูกเออมันเมื่อยไงคะ
มันไม่ชอบ มันไม่
Red bird, red bird, what do you see?
ไม่ชอบ
I see a yellow duck looking at me.
โดยเราไม่ต้องสนใจ ตรงนี้เลย
Yellow duck, yellow duck,
อ๋อ
เขาจะยกตัวขึ้นมาก็โอเค
อ๋อให้จับขาไว้เวลา
จับขาแล้วเราใส่นิ้วเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
บุ๋งบุ๋งบุ๋ง
อ๋อกด
ใส่เข้าไปในขาแล้วกด
อ๋ออ่า
I see a green
โอ้ อะเพื่อคุณแม่ เพื่อคุณแม่เราให้แม่อุ้มก่อน
อ่าอุ้มก่อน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 โอเค
โอ้ยอะ โอ้ยอะ15 นาทีนะลูก
โอ้
ทีนี้การนอนตอนนี้มันยังไม่มีคุณภาพในการนอน
อืม
เนื่องจากตอนนี้7 เดือนแล้ว
อืม
ควรจะนอนยาวได้ 5 ถึง 6 ถึง 7 ชั่วโมง
เขาเคยทำได้ด้วยเนาะเราก็
ใช่เราให้เขาฟังแล้วก็แต่ว่าครับ
เออ
ปัญหามันก็คือพอเขาเคยทำได้แล้วเรากลับมาที่จุดเบบีตอน
นะแม่จะ
อืม
นี้ตื่นยับเลยอะ
อืม
ตื่นละเอียดอะ
อืม
พอตื่นละเอียดมันมีผลกับโกรทฮอร์โมน
อืม อืม
ว่ามันไม่
อืม
อืม
สามารถนอนต่อเนื่องยาวได้
อืม
อืม
ไอการนอนไม่ยาวโกรทฮอร์โมนจะไม่หลั่ง และการตื่นอะครั้งแรกของการตื่นคือหยุดหลั่งทันทีแล้วเวลาหลั่งอะหลั่งตอนหลับสนิทด้วยนะ
อืม อืม
ไม่ใช่เอาตั้งแต่เริ่มหลั่งเริ่ม
อืม
อืม
นอนแล้วหลั่งนะต้องเข้าสู่เรม การนอนที่หลับสนิทแล้วเขาก็จะหลั่ง
อืม
อืม
แล้วพอตื่นเขาจะหยุดทันทีแล้ววันนั้นไม่หลั่งแล้ว
อืม
ซึ่งโกรทฮอร์โมนสำคัญมากเป็นสำหรับการเรียนรู้สำหรับการ
อืม อืม
แข็งแรงร่างกายจิตใจเลย แล้วก็ทำให้เขาฉลาดด้วย
อืม
ก็แปลว่าเราจะขาดสารตัวนั้นไป
อืม
ทีนี้หนึ่งอุปสรรคก็คือพลิกตัวไม่ได้ใช่ไหมคะ
อืมอืม
อืม
เราต้องพยายามพลิกช่วยเขาสอนเขาพลิกคว่ำหงายพลิก
อืมอืม
อืม
คว่ำหงายทั้งวันก็ทำไปก่อน
อืม
อืม
เพื่อให้เขาได้เรียนรู้ที่จะคว่ำหงายไปทั้งวัน
อืม
นะคะ ทีนี้เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องพลิกคว่ำหงายเนาะเนี่ยตัวนี้เบบีมานะคะ
อืม อืม
ตอนนี้ที่เห็นก็คือแค่ข้างซ้ายมันติดเนาะ
อืมอืม
อืม
ตัวเขาข้างซ้ายติดนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือขยับซ้าย
ครับ
อืม
ให้มากขึ้น
อืม
แต่เราก็ต้องขยับขวาด้วย
อืม
สมมุติเราขยับขวา10ครั้งข้างนี้ต้อง 20ข้างนี้20ขาก็ต้องมาขาข้างนี้10ขาข้างนี้ก็
อืม อืม
อืม
อืม
20เราพอได้20เราก็จะฝึกเขาจากนอนหงายไปคว่ำนะคะ
อืม
ปัญหาของเขาคือคว่ำตอนนี้คว่ำไม่ได้
อืม
เราก็จะใช้สมมุติว่าเขานอนนี้ข้างไหนที่เรา จะทับเราก็ยกขึ้นเหนือหูเนี่ยเขาเรียกว่ายกข้างหู
อืม
อืม
เสร็จแล้วเราจะจิ้มเขาเอียงเขา
อืม
อืม
เอียงแค่นี้เขาก็จะหงายได้ แต่ว่าขอให้มีการคว่ำหงายทั้งสองฝั่ง
อืม อืม
ทั้งซ้ายขวา เพราะจำเป็นต้องให้สมองสองซีกสั่งการพร้อมกัน
อืม
ถ้าเราถนัดข้างเดียว
อืม
อีกฝั่งหนึ่งสมองก็ไม่ถูกสนับสนุนให้ทำงาน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นซ้ายขวาซ้ายขวาสลับไปอย่างนี้นะคะ
อืม
พอจังหวะที่เหนื่อยเราก็เอาขึ้นมายกแขน
อืม
อืม
ยกแขนข้างนี้10 ยกแขนข้างนี้20 ใน15นาทีทำแบบเนี้ย
อืม อืม อืม
สลับไปมาสลับไปมา
ครับ
แล้วจริงๆตอนนี้ทั้งวันน่ะช่วงที่ว่างอ่ะอันนี้คือเรื่องจำเป็น
อืม
ที่ต้องทำเพราะ
อืม
อืม
ตอนนี้เซลล์ประสาทมันอยู่ในสมองเยอะมาก
อืม
แล้วถ้าไม่ทำเขาก็จะลอยๆอย่างเงี้ยถ้าสังเกตลูกเราก็ลอยๆไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราทำอันนี้เท่ากับว่าเรากำลัง
อืม
connect เซลล์ประสาทให้มันเชื่อม
อืม
อืม
นะคะโอเคค่ะวันนี้
อืม
Pa-Ma Turn Pro หวังว่าคุณแพทจะได้ความรู้ไปใช้
ครับ
ในช่วงเดือนนี้ก่อน
ครับ
มันใจบางมาก
เอาเดือนนี้ ให้รอดก่อน
ค่ะ
นะคะแล้วเดี๋ยวต่อไปเราค่อย
ได้ครับ
step ต่อไปเพราะฉะนั้นตอนนี้มอนิเตอร์ใกล้ชิดดูแลใกล้ชิดแล้วก็
อืม
อืม
ค่อยๆค่อยๆสังเกตเขาเรียนรู้เขาเหมือนที่เขาสังเกตและเรียนรู้เรา
ครับ อืมอืม
นะคะ
ครับ
โอเควันนี้Pa-Ma Turn Pro ลาไปก่อนแล้ว EP หน้าจะพบกับใครมารอติดตามกันนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณอาจารย์เก
ขอบคุณนะครับสวัสดี
สวัสดีค่
ลมากๆเลยนะ
ครับสวัสดีครับ
ะ
คะ
สวัสดีครับ